เดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมามาเร็ว ขอคอกขอคอกแล้ว มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยตามตามเด้อมาพี่แล้ว มาพี่ เดี๋ยวมาเร็วมา มาเร็วมามามา มาอยู่แล้ว มาพี่ นี่เร็วเร็วอืม มาเร็วมามาอีกแล้ว มาอีกแล้วมามาพี่แล้ว เขาควักแล้วเนี่ยเออเขาควักเขาควัก เก่งมาก เนี่ยเขาควักเนี่ยไม่ไปโฮมนี่นี่เห็นปะ นี่เป็นงัวใหม่นะครับนะ ออกได้ยังเปียกๆ ประมาณในเครื่องชั่วโมงแล้วครับ ตัวกินนมเก่ง อันนี้คอกสำรองนะครับนะ คอกสำรองตอนนี้เปลี่ยนมาเลี้ยงตัวผู้แล้ว วันอังคารนั้นผมเอาออก แต่ที่นี่ก็ เอาตัวผู้หมูใหม่ เอามาไว้แทน กินเก่งครับตัวนี้ ต้องทำนี่นะครับ ประมาณ สามจุดห้า ลิตร